จีน ยุทธศาสตร์อาวุธราคาถูก วิกฤตเศรษฐกิจและการโฆษณาชวนเชื่อที่สั่นคลอน ยุทธศาสตร์ของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การขยายอำนาจทางเศรษฐกิจ และการทหารแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่กำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ที่ผสมผสานระหว่างนวัตกรรมด้านสงครามต้นทุนต่ำ การใช้ประโยชน์จากภาคพลเรือนเพื่อการทหาร CIVIL Military Fusion และการจัดการกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจภายในประเทศที่เพิ่มขึ้น ข้อมูลล่าสุดเผยให้เห็นภาพความซับซ้อนของกลยุทธ์ปักกิ่ง ที่พยายามท้าทายดุลอำนาจโลกในรูปแบบที่คาดไม่ถึง สวัสดีครับข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตาม Subscribe ช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับครับ เพราะการสนับสนุนของทุกท่านเป็นกำลังใจสำคัญให้เราผลิตเนื้อหาวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับค่ะหนึ่งในการพัฒนาที่หนัก หาตกใจที่สุดจากบริษัทแลงคองเทียนฮอน ลิงคองเทียนซิง ของจีน คือการเปิดตัวต้นแบบขีปนาวุธ ร่อนความเร็วเหนือเสียงใน KJ 1000 ขีปนาวุธนี้ถูกระบุว่ามีความเร็วสูงสุดถึงมอก 7 และมีพิสัยการยิงไกลถึง 1,300 กิโลเมตร แต่สิ่งที่ทำให้ KJ 1000 กลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่ความเร็วหรือพิสัยการยิงเท่านั้น แต่คือต้นทุนการผลิตที่ต่ำอย่างน่าเหลือเชื่อมีการประเมินว่าขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสีย ยงขั้นสูงนี้มีต้นทุนการผลิตโดยประมาณเพียง 99,000 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อลูกเท่านั้น ตัวเลขนี้ถือว่าถูกกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ของชาติตะวันตกหลายเท่าตัว ความลับเบื้องหลังต้นทุนการผลิตที่ต่ำนี้คือการนำแนวคิดการหลอม รวมพลเรือน การทหารมาใช้อย่างจริงจัง โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่อุปทานและกำลังการผลิตในภาคพลเรือนขนาดใหญ่ของจีนในการผลิต KJ 1000 และอาวุธอื่น ๆ ที่คล้ายคลึงกันมีการใช้เทคนิค และวัสดุที่ลดต้นทุนอย่างมาก เช่น การคาดการณ์ว่าอาจใช้คอนกรีตโฟม หรือวัสดุน้ำหนักเบาที่ผลิตในปริมาณมาก ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างมาเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างที่หนาไม่ต้องรับภาระสูง และการใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เชิงพาณิชย์ คอสแทนที่จะใช้ชิ้นส่วนที่ผ่านการรับรองทางทหารที่มีราคาสูง เป้าหมายสูงสุดของจีนในการพัฒนาและผลิตขีปนาวุธราคาถูกเช่นใน KJ 1000 ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเสริมสร้างแสนยานุภาพของตนเองเท่านั้น แต่มีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่กว้างกว่าคือการขายตัดราคาในตลาดอาวุธโลกทำให้ประเทศเล็กๆ สามารถท้าทายอำนาจทางทะเลและทางอากาศของมหาอำนาจ ได้ง่ายขึ้นการแพร่กระจายของอาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่มีประสิทธิภาพในราคาประหยัด จะทำให้สมการความมั่นคงในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ และช่องแคบไต้หวันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรง ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่บินด้วยความเร็วมก 7 นั้นยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันภัยทางทะเลที่มีอยู่ในปัจจุบันหากถูกปล่อยออกมาในปริมาณมากตามหลักการ swarming ต้นทุนต่ำของอาวุธนี้ ทำให้ศัตรูสามารถแลกเปลี่ยนการโจมตีได้โดยไม่สะทกสะท้านทางการเงิน ทำให้เรือรบที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐของกองทัพเรือสหรัฐตกอยู่ในความเสี่ยงที่สูงขึ้นอย่างมาก ในขณะที่จีนกำลังแสดงความก้าวหน้า ทางเทคโนโลยีการทหารที่ก้าวร้าวแนวโน้มทางเศรษฐกิจภายในประเทศกำลังส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมณฑลที่ถือเป็นหัวรถจักรทางเศรษฐกิจอย่างกวางตุ้งซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของจีนมีสัดส่วน 10% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ GDP ทั้งหมดอย่างไรก็ตามตัวเลขการเติบโตในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเผยให้เห็นว่าเศรษฐกิจของมณฑลนี้กำลังเติบโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัด โดยมีอัตราการเติบโต เพียง 4.1% ซึ่งถือว่าต่ำกว่าความคาดหวังการเติบโตที่ช้าลงของกวางตุ้งสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางและปัญหาเชิงโครงสร้างของโมเดลเศรษฐกิจจีนในปัจจุบันซึ่งรวมถึงแรงกดดันจากการถอดถอนออกจากโลกาภิวัตน์ จากการที่บริษัทข้ามชาติเริ่มย้ายฐานการผลิตออกจากจีน เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดจากความขัดแย้งทางการค้าและการเมืองกำแพงภาษีและการกีดกันทางการค้าของสหรัฐยังคงส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุตสาหกรรมส่งออกของกวางตุ้ง งอและการพึ่งพาการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์มากเกินไปได้นำไปสู่วิกฤตการณ์อสังหาริมทรัพย์ และปัญหากำลังการผลิตส่วนเกินอย่างรุนแรงการชะลอตัวของกวางตุ้งเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญต่อรัฐบาลปักกิ่ง เนื่องจากหากหัวใจของการส่งออกและเศรษฐกิจประสบปัญหาจะส่งผลกระทบต่อการจ้างงานและความมั่นคงทางสังคมทั่วประเทศรัฐบาลกลางกำลังพยายามแก้ไขโดยการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศและส่งเสริมอุตสาหกรรมไฮเทค แต่การแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างที่หยั่งรากลึกเหล่านี้ ต้องใช้เวลาและความพยายามมากกว่ามาตรการกระตุ้นระยะสั้น อีกมิติหนึ่งของการควบคุมของรัฐบาลจีนที่กำลังเผชิญกับการท้าทายอย่างเงียบๆคือ การโฆษณาชวนเชื่อและการควบคุมประวัติศาสตร์ข้อมูลที่แพร่กระจายในพื้นที่ชายแดนเกาหลีเหนือเผยให้เห็นว่าภาพยนตร์สงครามจีนที่สร้างขึ้นเพื่อโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับการเข้าร่วมสงครามเกาหลี ได้ก่อให้เกิดผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจภาพยนตร์เหล่านี้ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูความกล้าหาญของทหารจีนได้เปิดเผยถึงความสูญเสียอันใหญ่หลวงของกองทัพอาสาสมัครประชาชนจีนในสงครามนั้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งขัดแย้งกับคำบรรยายทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการของเกาหลีเหนือตามการโฆษณาชวนเชื่อของระบอบคิมจองพลคิมอินซุงและกองทัพของเขาคือผู้ที่มีบทบาทนำและเป็นวีรบุรุษเพียงผู้เดียวแต่ภาพยนตร์จีนได้แสก งอให้เห็นถึงความทุ่มเทและการเสียสละของกองทัพจีนในระดับที่มหาศาล ทำให้ชาวเกาหลีเหนือจำนวนหนึ่งที่สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้เริ่มตั้งคำถามต่อความถูกต้องของประวัติศาสตร์ที่รัฐบาลเปียงยางนำเสนอ การตั้งคำถามต่อความจริงทางประวัติศาสตร์เล็กน้อยนี้ถือเป็นการกัดกร่อนความน่าเชื่อถือของระบอบการปกครองที่พึ่งพาการโฆษณาชวนเชื่อและการควบคุมข้อมูลอย่างเบ็ดเสร็จการเผยความจริงที่ไม่ได้ตั้งใจนี้แสดงให้ เห็นว่าแม้แต่ความพยายามในการโฆษณาชวนเชื่อระหว่างพันธมิตรก็สามารถย้อนกลับมาทำลายความชอบธรรมของกันและกันได้ โดยสรุปแล้วจีนกำลังดำเนินนโยบายในสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ภายนอก คือการแสดงแสนยานุภาพทางทหารด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงแต่ราคาต่ำ เพื่อเปลี่ยนดุลอำนาจโลก และภายในคือการต่อสู้กับความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เปิดประเทศ ซึ่งความท้าทายภายในนี้อาจเป็นข้อจำกัด ฮัดที่สำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ ในเวทีโลกของจีนในอนาคตอันใกล้ สงครามยูเครน การเจรจาล้มเหลว การยืนยันของรัสเซียและความขัดแย้งทางทะเลดำ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงดำรงอยู่ในภาวะทางตันทางการทหารควบคู่ไปกับความพยายามทางการทูตที่ล้มเหลว และความตึงเครียดทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อยุโรปอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์สำคัญล่าสุดชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเครมลินยังคงไม่มีความตั้งใจที่จะถอยออกจากเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ดั้งเดิม ขณะที่ความเสี่ยงในพื้นที่สำคัญทางเศรษฐกิจและการทหารอย่างทะเลดำกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าวิตก เมื่อเร็วๆนี้ความหวังริบหรี่ในการหาทางออกทางการทูตได้ถูกดับลง หลังจากการประชุมลับที่เครมลิน ได้สิ้นสุดลงโดยไม่มีข้อตกลงใดๆรายงานระบุว่าวลาดิมีร์ปูตินได้เข้าร่วมการหารืออย่างเข้มข้นเป็นเวลานานกว่า 5 ชั่วโมงกับผู้แทนระดับสูงจากฝ่ายที่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองของสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ซาฟโวแซกคอซัก สตีWOZSAKKORCZAK และจาเรดาคุชเนอร์ เจเรดคุชเนอร์ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์การที่บุคคลเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงระดับสูงสุดในเครมลินเพื่อเจรจาอย่างลับๆบ่งชี้ว่ามีความพยายามทางอ้อมจากฝ่ายสหรัฐที่ไม่ได้เป็นตัวแทนโดยตรงของรัฐบาลปัจจุบัน ในการสำรวจช่องทางสันติภาพก่อนการเลือกตั้งอย่างไรก็ตาม การที่การเจรจาจบลงโดยที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงประนีประนอมเกี่ยวกับการยุติสงครามยูเครนได้สะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างที่ไม่อาจยอมรับได้ระหว่างข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่อง ดินแดนและสถานะความเป็นกลางของยูเครนความล้มเหลวครั้งนี้ตอกย้ำว่าการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีในระยะใกล้นั้นมีความเป็นไปได้ต่ำมาก และความขัดแย้งมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อต่อไปตามผลลัพธ์ของสมรภูมิ เพื่อตอกย้ำจุดยืนที่แน่วแน่และส่งสัญญาณถึงทั้งตะวันตกและพันธมิตรของตนเองเซอร์เกย์ชอยกู เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซียได้กล่าวถ้อยแถลงที่ชัดเจนระหว่างการพบปะกับหวังอี้ วงยี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนชอยกูได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของรัสเซียที่จะบรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ทั้งหมด ในบริบทของปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนถ้อยแถลงนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการส่งสารโดยตรงไปยังจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของรัสเซียในขณะที่ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกอยู่ในจุดต่ำสุดการยืนยันนี้มีวัตถุประสงค์2ประการคือ ประการแรก แสดงความมั่นคงภายในว่าแม้จะมีความสูญเสีย และมาตรการคว่ำบาตรแต่รัสเซียก็ยังคงถือไพ่เหนือกว่า และจะดำเนินแผนการต่อและประการที่2สร้างความมั่นใจให้กับปักกิ่งว่าการลงทุน และการสนับสนุนทางการทูตที่จีนมอบ รัสเซียจะไม่สูญเปล่าการผนึกกำลังระหว่างมอสโกและปักกิ่ง ในประเด็นนี้เป็นการเน้นย้ำถึงการเกิดขึ้นของขั้วอำนาจต่อต้านตะวันตกที่มีความแน่วแน่ในการกำหนดระเบียบโลกใหม่ ความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ณผืนดินเท่านั้นแต่ยังขยายตัวไปสู่น่านน้ำทะเลดำซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการส่งออกน้ำมันและธัญพืชของทั้งรัสเซียและยูเครนเมื่อเร็วๆนี้ ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่ากังวลขึ้นเมื่อเรือบรรทุกน้ำมันสัญชาติรัสเซียมิค2ถูกโจมตีด้วยเรือผิวน้ำไร้คนขับ Unmanned Surface Vehicle USV ในบริเวณน่านน้ำใกล้กับชายฝั่งตุรกีแม้ว่ารายละเอียดของคอว หามเสียหายจะยังไม่ชัดเจน แต่การโจมตีดังกล่าวถือเป็นการยกระดับความเสี่ยงในการเดินเรือเชิงพาณิชย์ ในพื้นที่ดังกล่าวอย่างมาก การใช้ USV เป็นอาวุธโจมตีเรือที่มีขนาดใหญ่ ถือเป็นกลยุทธ์ของยูเครนในการ ปฏิเสธการเข้าถึงทางทะเล Anti-Access Area Denial A2 แต่ในทะเลดำ และเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของเรือสินค้า และเรือทหารรัสเซียแม้จะอยู่ในระยะทางที่ห่างจากเขตควบคุมของยูเครนมากก็ตาม ผลที่ตามมา ของการโจมตีเรือในทะเลดำเริ่มปรากฏชัดในภาคเอกชน ทันทีบริษัทบิสสปริงซึ่งเป็นบริษัทขนส่งทางทะเลของตุรกีได้ออกแถลงการสำคัญที่ระบุถึงการตัดสินใจระงับกิจกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียชั่วคราว การตัดสินใจที่เข้มงวดนี้เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีเรือมิค2และเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ที่เรือแมแคนได้รับความเสียหายอย่างหนักการเพิ่มขึ้นของค่าประกันภัยความเสี่ยงสงคราม War Risk Insurance สำหรับเรือที่เดินทางไปยังหรือออกจากท่าเรือรัสเซียในทะเลดำทำให้การดำเนินงานเชิงพาณิชย์แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางเศรษฐศาสตร์สำหรับบริษัทขนส่งการถอนตัวของบริษัทเดินเรือสัญชาติตุรกี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในทะเลดำ เป็นการส่งสัญญาณว่าความเสี่ยงด้านความปลอดภัยได้แซงหน้าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไปแล้ว และอาจนำไปสู่การกีดกันทางทะเลอย่างไม่เป็นทางการต่อการค้าของรัสเซียในภูมิภาคนี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรายได้จากการส่งออก น้ำมันและสินค้าอื่นๆของเครมลิน ในขณะเดียวกันในฝั่งตะวันตกสหภาพยุโรป EU กำลังเร่งรัดแผนการลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียให้เร็วขึ้นอีกสหภาพยุโรปกำลังพิจารณาที่จะเลื่อนกำหนดเส้นตายสำหรับการ ยุติการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียโดยสิ้นเชิงให้เร็วขึ้นอีก1ปีจากเดิมที่กำหนดไว้สิ้นปี 2027 ให้เป็นภายในปี 2026 หรือต้นปี 2027 การเร่งแผนดังกล่าวเป็นผลมาจากความต้องการที่จะลดผลกระทบทางการเงิน ที่รัสเซียได้รับจากการขายพลังงานให้เร็วที่สุดเพื่อจำกัดความสามารถของเครมลินในการทำสงคราม การดำเนินการนี้เป็นไปได้เนื่องจากความพยายามของ EU ในการจัดหาแหล่งพลังงานทางเลือก เช่น LNG จากสหรัฐ และกาตาร์และการเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียน ได้รับผลสำเร็จมากกว่าที่คาดการไว้ ในตอนแรกอย่างไรก็ตามการเร่งการตัดก๊าซอาจยังคงสร้างความเสี่ยงต่อความผันผวนของราคาพลังงานในช่วงฤดูหนาวในยุโรป และเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างต่อเนื่อง สรุปได้ว่าสงครามยูเครนกำลังดำเนินไปในลักษณะที่แข็งกร้าวขึ้นในทุกมิติการเจรจาลับที่ล้มเหลวและถ้อยแถลงยืนยันเป้าหมายเช อิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียบ่งชี้ถึงความต่อเนื่องของความขัดแย้งขณะที่การโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันในทะเลดำและการตอบสนองของบริษัทขนส่งระหว่างประเทศได้เปลี่ยนทะเลดำให้กลายเป็นเขตอันตรายทางการค้า และเป็นส่วนหนึ่งของสงครามทางเศรษฐกิจอย่างเต็มตัวการตัดสินใจของ EU ที่จะยุติการพึ่งพาก๊าซรัสเซียเร็วขึ้นนั้นเป็นการเร่งเครื่องมือการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพื่อลดอำนาจต่อรองของปูตินในเวทีโลกโดยรวมแล้ว ทุกสัญญาณชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งนี้ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ในการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของโลกในอีกหลายปีข้างหน้า นโยบายและการต่างประเทศ การโฆษณาชวนเชื่อที่ย้อนกลับและความร่วมมือข้ามขั้ว สถานการณ์ระหว่างประเทศในปัจจุบันแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนที่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การควบคุมข้อมูล การจัดลำดับความสำคัญทางเศรษฐกิจเหนือความขัดแย้งทางการเมือง และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศ แม้แต่การโฆษณาชวนเชื่อที่เข้มงวดที่สุด ก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะ เกิดผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งอาจกัดกร่อนเสถียรภาพของระบอบการปกครองพันธมิตรได้ ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนของเกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นดินแดนที่การควบคุมข้อมูลเป็นไป อย่างเบ็ดเสร็จและเข้มงวดที่สุดในโลกการแพร่กระจายของภาพยนตร์สงครามของจีน ที่เกี่ยวข้องกับสงครามเกาหลีได้ก่อให้เกิดผลกระทบย้อนกลับที่ไม่ได้ตั้งใจต่อการโฆษณาชวนเชื่อของระบอบคิมจีน ได้ผลิตภาพยนตร์เหล 5นี้ขึ้นเพื่อเชิดชูความกล้าหาญและความเสียสละของกองทัพอาสาสมัครประชาชนจีนในการเข้าร่วมสงคราม เพื่อช่วยเหลือเกาหลีเหนือตามคำขอของคิมอินซุงอย่างไรก็ตาม ด้วยการแสดงภาพความสูญเสียและการสละชีพของทหารจีน ในระดับที่ยิ่งใหญ่และมหาศาลอย่างละเอียดถี่ถ้วนภาพยนตร์เหล่านี้ จึงกลายเป็นหลักฐาน โดยไม่ตั้งใจที่บ่งชี้ถึงบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวดและความเสียหายอันใหญ่หลวงที่จีนต้องแบกรับไว้ในสงครามนั้น ข้อมูล และที่ปรากฏในภาพยนตร์จีนเหล่านี้ได้ขัดแย้งอย่างโจ่งแจ้งกับคำบรรยายทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการของรัฐบาลเปียงยาง ซึ่งยึดถือแนวคิด JUCHE พึ่งพาตนเอง และเซยอง ผู้นำสูงสุด อย่างเคร่งครัด คำบรรยายของเกาหลีเหนือเน้นย้ำว่าจอมพลคิมอินซุงและกองทัพประชาชนเกาหลี KPA คือวีรบุรุษหลักแต่เพียงผู้เดียวที่สามารถขับไล่กองกำลังของสหรัฐและสหประชาชาติออกไปได้และลดทอนบทบาทของจีนให้เหลือเพียง การสนับสนุนเล็กน้อยการที่ประชาชนเกาหลีเหนือที่สามารถเข้าถึงเนื้อหาเหล่านี้ได้ ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชายแดนที่มีการลักลอบนำเข้าสื่อภายนอก ได้เห็นภาพความสูญเสียอันมหาศาลของจีน ทำให้พวกเขาเริ่ม ตั้งคำถามต่อความถูกต้องและสมบูรณ์ของประวัติศาสตร์ ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือป้อนให้มา โดยตลอดการตั้งคำถามต่อความจริงเล็กน้อยนี้ถือเป็นการกัดกร่อนความน่าเชื่อถือ และความชอบธรรม legitimacy ของระบอบการปกครองที่พึ่งพาการควบคุมข้อมูล และการโฆษณาชวนเชื่ออย่างสมบูรณ์ในการธำรงอำนาจการเผยให้เห็นถึงความจริงเพียงเสี้ยวเดียวนี้แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของระบอบเผด็จการที่พยายามจะ เขียนประวัติศาสตร์ใหม่เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ในอีกด้านหนึ่งของโลกในตะวันออกกลางได้เกิดการพัฒนาที่น่าสนใจในแง่ของการทลายขั้วความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาด แห่งซีเรียได้พบปะกับคณะผู้แทนจากบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเชลรอน และตัวแทนจากบริษัทน้ำมันแห่งรัฐของซีเรีย Syrian Petroleum Company การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในการสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซในบริเวณนอกชายฝั่งของซีเรียการที่ประธานาธิบดีอัสซาดซึ่งเป็นผู้ที่สหรัฐและตะวันตกเคยคว่ำบาตรอย่างหนักตัดสินใจเปิดประตูเจรจากับบริษัทอเมริกันโดยตรง ถือเป็นสัญญาณที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ความเคลื่อนไหวนี้บ่งชี้ถึงความยืดหยุ่นทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitical flexibility ที่เพิ่มขึ้นโดยที่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความต้องการพลังงานของโลกได้เริ่มเข้ามา มีบทบาทเหนือกว่าความบาดหมางทางการเมืองในอดีตสำหรับซีเรียการร่วมมือกับบริษัทพลังงานระดับโลกอย่างเชลรอนจะเป็นการเปิดช่องทางในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ถูกทำลายจากสงครามกลางเมืองและการคว่ำบาตรอย่างยาวนานและอาจช่วยให้รัฐบาลอัสซาดสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและเงินทุนที่จำเป็นต่อการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศได้ ส่วนสำหรับบริษัทเชลรอนความร่วมมือนี้แสดงให้เห็นถึงการเข้าถึงโอกาสทางธุรกิจ ในแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูงในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงด้านการเมืองและกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตามเหตุการณ์นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน การจัดเรียงพันธมิตรในตะวันออกกลางและการมองหาผลประโยชน์ร่วมกันทางเศรษฐกิจอาจนำไปสู่การลดระดับความตึงเครียด ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งมายาวนาน นอกจากประเด็นทางการเมืองและการค้าแล้ว การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ย้ายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงในระดับภูมิภาคประเทศนอร์เวย์กำลังดำเนินการก่อสร้างอุโมงค์ถนนใต้ทะเลร็อกแฟสต์ซึ่งเมื่อแล้วเสร็จ จะกลายเป็นอุโมงค์ถนนใน ต้นทะเลที่ยาวที่สุดและลึกที่สุดในโลกด้วยความยาวประมาณ 27 กิโลเมตร และความลึกสูงสุดที่ 392 เมตร โครงการนี้ถือเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งและมีเป้าหมายหลักคือการปรับปรุงการเชื่อมต่อ ระหว่างเมืองและภูมิภาคในชายฝั่งตะวันตกของนอร์เวย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำจัดเส้นทางเรือข้ามฟากที่ไม่สะดวก และไม่แน่นอนในการเดินทางการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการคมนาคมและขนส่งเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการลงทุนในการพัฒนาประเทศ ในระยะยาวของนอร์เวย์อีกด้วย โดยสรุปแล้วภูมิทัศน์ระหว่างประเทศกำลังเผยให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ซ่อนเร้น ภายใต้การโฆษณาชวนเชื่ออันเข้มงวดของระบอบเผด็จการ และในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงโอกาสใหม่ๆ ของการร่วมมือข้ามขั้วที่ขับเคลื่อนด้วยความจำเป็นทางเศรษฐกิจ และการแสวงหาความก้าวหน้าทางวิศวกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน การสำรวจและพัฒนาแร่ธาตุ การค้นพบลิเธียมครั้งยิ่งใหญ่ และความท้าทายทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนทั่วโลกได้ส่งผลให้ลิเธียมกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์มากที่สุดชนิดหนึ่งในยุคปัจจุบันความต้องการลิเธียม ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของแบตเตอรี่ที่ใช้ในยานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อ เนื่องอย่างไรก็ตามภูมิทัศน์ของอุปทานและอุปสงค์รวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องก็กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกัน ในช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังเร่งหาแหล่งลิเธียมใหม่เพื่อตอบสนอง ความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดได้มีการค้นพบที่อาจเปลี่ยนแปลงสมการของตลาดโลกไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือการค้นพบศักยภาพของแหล่งลิเธียมในปล่องภูเขาไฟเดอร์มแคเดเรในประเทศสหรัฐอเมริกา ปล่องภูเขาไฟโบราณแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างรัฐเนวาดาและรัฐออริกอนได้ถูกระบุว่าเป็นแหล่งสะสมลิเธียมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาการประมาณการเบื้องต้นระบุว่าแหล่งลิเธียมที่ฝัก งอตัวอยู่ในดินเหนียวเคลภายในแอ่งภูเขาไฟแห่งนี้ มีมูลค่าสูงถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หากสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ปริมาณสำรองที่คาดการไว้นี้เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของอุตสาหกร รมแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วโลกได้นานหลายทศวรรษซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจของห่วงโซ่อุปทานลิเธียมอย่างมีนัยสำคัญ การค้นพบปล่องภูเขาไฟมึกเดอร์เมอร์คเดเรอไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่ขนาดที่ใหญ่โตมหาศาลเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อความมั่นคงทางพลังงานและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยการพึ่งพาแหล่งลิเธียมจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภูมิภาคลาตินอเมริกา สามเหลี่ยมลิเธียม ชิลี อาร์เจนตินา โบลิเวีย และความต้องการที่จะลดการพึ่งพาการแปรรูปลิเธียมจากประเทศจีน ได้กลายเป็นวาระเร่งด่วนของนโยบายพลังงานของสหรัฐ หากแหล่งลิเธียมในมุกเดอร์เมอร์แคเดเรอสามารถถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างเต็มศักยภาพสหรัฐจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ที่สุดของโลกอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ และเป็นปัจจัยสำคัญในการบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนผ่านพลังงานของประเทศ การพัฒนาแหล่งแร่นี้ยังจะกระตุ้นการลงทุนในเทคโนโลยีการสกัดลิเธียมจากดินเหนียว ซึ่งมีความท้าทายทางเทคนิคและสิ่งแวดล้อมมากกว่าการสกัดจากน้ำเกลือหรือสินแร่แข็ง และสร้างงานหลายพันตำแหน่ง ไงในภูมิภาค อย่างไรก็ตามในขณะที่ทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับการค้นพบลิเธียมครั้งยิ่งใหญ่ นักวิเคราะห์บางส่วนกลับชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่ความสำคัญของลิเธียมอาจลดลงในระยะยาวความคิดเห็นที่สวนทางนี้ไม่ได้หมายความว่าลิเธียมจะหมดความสำคัญไปโดยสิ้นเชิงแต่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า เทคโนโลยีแบตเตอรี่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วมาก และมีการแข่งขันสูงในด้านการค้นคว้าวัสดุทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากว่า แบตเตอรี่ที่ใช้ลิเธียมยังคงเป็นมาตรฐานในปัจจุบัน แต่การวิจัยและพัฒนาได้ก้าวหน้าไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเทคโนโลยีทางเลือกที่ถูกจับตามองคือแบตเตอรี่ที่ใช้ส่วนประกอบอื่นที่ไม่ใช่ลิเธียมหรือใช้ลิเธียมในปริมาณที่น้อยลงมากเช่นแบตเตอรี่โซเดียมไอออน SODIUM-ION Batteries และแบตเตอรี่ที่ใช้สารประกอบไนเตรตในแบตเตอรี่บางประเภทนักวิเคราะห์ระบุว่าการปรับปรุงประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และต้นทุนของการผลิตแบตเตอรี่ประเภทใหม่ๆ เหล่านี้อาจทำให้ความจำเป็นในการใช้ลิเธียมที่มีราคาแพงและมีข้อจำกัดด้านภูมิศาสตร์ลดลงหากแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งไม่พึ่งพาทรัพยากรลิเธียม เป็นหลักสามารถนำมาผลิตในเชิงพาณิชย์ได้อย่างแพร่หลายการค้นพบแหล่งลิเธียมขนาดใหญ่ อย่างเมอร์เดอร์แคเดอร์ก็อาจจะไม่ได้มีบทบาทในการผูกขาดตลาดอย่างที่คาดการไว้ในวันนี้ ดังนั้นสถานการณ์ในตลาดลิเธียมจึง มีความซับซ้อนอย่างยิ่งการค้นพบแหล่งลิเธียมขนาดใหญ่ที่สุด ในสหรัฐได้สร้างความหวังใหม่ ในการลดการพึ่งพาต่างประเทศ และเร่งการเปลี่ยนผ่านพลังงานแต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทางเลือกก็กำลัง คุกคามสถานะความเป็นราชาของลิเธียมในอนาคตอันใกล้การตัดสินใจในการลงทุนและพัฒนาแหล่งแร่เดอร์แคเดอร์จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความเสี่ยงทางเทคโนโลยี และความผันผวนของตลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการมา ดึงงอของแบตเตอรี่รุ่นต่อไปนักวิเคราะห์และนักลงทุนต่างต้องจับตาดูว่า นวัตกรรมทางเทคโนโลยีจะแซงหน้าการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติก่อนที่การสำรวจและพัฒนานี้จะถึงจุดคุ้มทุนหรือไม่ สำหรับวันนี้ รายการของเราก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมโปรดช่วยเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดไลค์วิดีโอนี้และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตาม Subscribe ช่องของเราพร้อมเปิด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับค่ะ